ภาษณ์นะครับ พี่ เกรียงไกรนะฮะเดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เกรียงไกรครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับครับ
วันนี้นะฮะก็ขอต้อนรับพี่เกรียงไกรนะครับ เข้าสู่นะฮะ โตโยต้าเป็นหนึ่งจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ครับ
พี่ต้องขออนุญาตสอบถามพี่นิดนึงนะครับพี่มาจากจังหวัดอะไรนะครับ
สารคามครับ
สารคามใช่ไหมฮะแล้วทำงานอยู่ที่ไหนฮะ
ครับ ทำงานอยู่ตีทัศน์
ตีทัศน์
ครับ
อยู่จังหวัดอะไรครับพี่
กรุงเทพครับ
โอเคครับแล้ววันนี้พี่มาซื้อรถที่โตโยต้าเป็นหนึ่งเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ
รีโวครับ
อ๋อ
Smart Cab
ครับแล้วทำอาชีพอะไรครับพี่
ขับรถครับ
ขับรถใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคแล้ว ในการที่จะทำสัญญาครับผมของพี่ทำสัญญาผ่านทางไหนอะครับผม ช่องทางไหน
ออนไลน์ครับ
ออนไลน์ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างครับที่ว่าเรายื่นออนไลน์ เข้าไปแล้วมันอนุมัติเข้ามา
ทำง่าย เดินเรื่องก็ง่ายครับ ทุกอย่างเลยครับ
อ่าฮะ ครับครับอ่าฮะแล้ว มีความประทับใจอะไรบ้างครับที่ ได้มารับรถที่โตโยต้าเป็นหนึ่งครับ
ทั้งบริษัททั้งเซลล์ก็ใจดีทั้งมีทุกสิ่งทุกอย่างให้
ครับ
ครบเลยครับ
ก็ตอนนี้ขอให้พี่เกรียงไกรนะครับออกรถคันนี้ไปนะฮะ
ครับ
ค้าขายหรือว่าทำมาธุรกิจปลูกตัวอะไร
ครับ
ให้เจริญเจริญนะครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ